มันโลดเสินแต่เงาอยู่ควงควง
ยม่วนแต่เนาะ
โอ้ ละนอ ละนวลเอ๋ย
ภาษาขีนีบให้เจ้าวะ
บันเดี๋ยวนี้คุณนายกันเว้าตอนนี้กับมือไม่ใส่มา เว้าตอนนี้กับมือไม่ใส่มาว่าสิลาคุณลุง
ตบมือเลยทีล่ะ
คุณลุงสิสั่งลาเด้อท่าน สาธุเด้อค่ะขอนบนอบนิ้วเอินสั่งบัญชาการ หลานได้มาล่ำคำคืนจนแจ้ง อีกตอนหนึ่งแสงอรุณมันพ้นผู้คนฟังกะสินายพ่อแม่กะสิง่วงไว้ลุงป้ากะสิเหงา บ่าวซ้ำน้อยสีอ่อนน้อยแห้งแสงอรุณลังสีมุยแดงแสงสิว อีกตอนหนึ่งเห็นตะคิ้วลมฟ้าเมฆา อาลาเวทที่ได้จากกันสาลานอหานีปีหน้าอย่าลืม มองเห็นเนอมองเห็นฟ้ามืดครึ้มลมโบกสะบัดบุย อีกตอนหนึ่งขออย่าลืมสาวนางผู้มาลำลองแนบ เด้อพี่ขอ ประคองมือไหวลาก่อนเด้อคุณนาย คุณนายจังว่าทั้งคุณป้าศิลาเจ้าพ่อแม่ ลาทั้งบ่าวเสือแหล่ผู้เล่จองทรงนาง ขอโทษบ้างในระหว่างลำลง อีกตอนหนึ่งลำบ่จงไพรอโปรดอภัยนางบัง อดสะเดออดสะเลียงลูกไผ่ผู้ต้อยต่ำหาลำ อีกตอนหนึ่งให้เจ้าจำเอาสาอย่าลืมหลานไผ่ พ่อหรือแม่ไผ่มีงานปีหน้ากรุณาติดต่อ จะว่าขอเพิ่งพ่อ ขอเพิ่งแม่แน่เด้อคุณพี่ คนโกเข้าหนาแต่งงานไผอยากต้านติดต่อเป็นแฟนแม่นบุญภาวาสนานำคำอีกตอนหนึ่งให้พี่น้ำเมื่อบ้านน้องไหลคำเมื่อส่งแน่เด้อชายเอ่ยชวีวันว่าที่ไปวังวัง วังวังคือดังทองอุทกรรมไปสว่างวังวังแน่เด้อคนเอ่ยสีเดียวหลังสั่งเจ้า สีลาท่านนางนี้พอสีหน้านวลส่วนน้องแน่นา ตอนนั้นนา จบก่อนหนึ่ง
อ่าดีโท